สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยน้องกันพารวย กับแม่วาดนะครับ แม่วาดเพิ่นก็ ให้มาแล้วในงวดนี้นะครับ สองตัวหางเดียว งวดวันที่2 พฤษภาคม67นะครับ เพื่อนที่มายังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่มาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดเพิ่นได้เลขมาสองโตนะคะ ฝันว่าเขาเรื่องเต็มหน้าฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขานะคะ คิดว่าเลขเขาแล้วนะคะแรกๆก็ว่าจะบ่ใหายนะคะเว้าไปเว้ามาให้รุดปากออกมาเลยให้สองโตนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ดูมื้อนี้แม่วาดเปลี่ยนอาชีพอีกแล้วหนังไปใส่เบิร์ดมื้อนี้ขายดอกกระเจียวกับมะม่วงแก้ว
หนัง คนต้มหนังนั่นไปเลี้ยงงัวแล้ว ซื้องัวให้เลี้ยง เรียกเอาเลยค่ะเรียกเอาเลย
มัน ที่อย่างนั้นหน่อไม้ฝรั่งบอกแม่
เรียกเอาเลยหน่อไม้ฝรั่งจ้า
นะคะ
เรียกเอาเลยค่ะ
สงกรานต์คนก็ยังหลายอยู่คนกับว่าได้กลับเหมือนเด้อค่ะ
คนยังหลายอยู่ท่านเทศแล้วแล้ว
เป็นตะกินเป็นตะกินเขาไม่ได้น้อง FC นะคะ เพิ่นให้เลือกได้นะคะหน่วยใดก็เหลืองเบิดทุกหน่วยจักสิเลือกหน่วยจังใด
ร้านนี้ม่วงไงม่วงแก้วบ้านเฮา2 โลป่ะจ้า2 โล
ปีนี้แรงจังน้อยก็ยังมีอยู่ ว้าวค่ะ ก็ได้ขายอยู่บ่แม่
ไก่แม่ ไก่แล้วถือละเลขก็ทำมันขัน ถือละเลข
ไก่หยังคือมาหาขัน เว้าปันคนมันบ่
9854 9854
ว่า
มันขันไม่ใช่แค่สุด 54
อ่า เอ้ยมันออก98
9854
อ้าวนี่ค่ะแม่วาดงวดที่ผ่านมา คลิปนี้เพิ่นถอยรถส้นทะเบียนคันที่โดนชน6197นะคะรถแม่วาดเป็น2417นะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปซื้อไว้มี97กับ17เลขก็ตรงกันกับรถถอยส้นกัน และอีกคลิปนึงนี่ก็เป็นเลขพระ91เลขมีที่มา91กับ15นะคะเลขแม่วาดเป็น917เพิ่นก็ซื้อ91กับ97นะคะเลขก็ออก79ลางนะคะ ก็มี FC ฝากน้ำใจมาให้แม่วาดบ่หลายคนนะคะ บางท่านบางคนก็ ขอบัญชีไปบ่ทันฝากเดี๋ยวนนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้เด้อค่ะบางคนโอนเงินมามีอยู่ 2,000 นะคะท่านหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น500นะคะ คือผ่านบัญชีกรุงไทยนี่เพิ่น ข้อความเพิ่นจะบ่แจ้งนะคะ ว่าคนที่โอนมาเป็นชื่อว่าจังใดนะคะบ่คือธนาคาร กสิกรไทยนะคะ มีอยู่สองท่านท่านหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็น500 บาทนะคะ เป็น1,000นะคะ ท่านหนึ่งเป็น1,000เพิ่นบ่ระบุมาว่าเพิ่นบ่โทรมากำกับว่าให้ผู้ใดทางธนาคารนี่เฮาเช็คบ่ได้ว่าโอนมา คนที่โอนชื่อว่าจังใดนะคะธนาคารกรุงไทยเช็คบ่ได้นะคะนนทิยาอยากขอเว้าผ่านคลิปนี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดโอนเงินมาแล้วโทรแจ้งนนทิยาแน่ระบุแน่นะคะ ว่าให้ผู้ใดให้แม่วาดหรือให้ พ่อน้อมหรือร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำเพราะว่าทางช่องเฮากับเขาหลายอาจารย์หลายคลิปให้ระบุมาแจ้งแน่ค่ะ ว่าให้อาจารย์ใดนนทิยาจะได้นำส่งถึงอาจารย์นะคะ เพราะว่าเฮาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ เงินเขาบัญชีเฮาบ่รู้จะนำส่งไผนะคะ มีอยู่สองท่าน 1,000 บาทกับ500 บาทนะคะกับว่าเช็คทางธนาคารนี่บ่สามารถรู้ว่าชื่อว่าจังใดนะคะทางธนาคารแจ้งแต่ว่าจำนวนเงินเฉยๆนะคะธนาคาร
9 บาทค่ะ
กรุงไทยบ่ระบุว่าชื่อว่าจังใดนะคะนนทิยาก็อยากบอกผ่านคลิปนี้ให้ระบุมาเด้อค่ะ นะคะ แต่ว่าคนที่โอนมาแล้วที่ระบุรายชื่อนี่ก็คุณรจรินมอบให้แม่วาดนะคะ200 บาท คุณ สะเพาชุมแพนะคะ300 บาท FC ไม่ออกนามชุมแพ300 บาท FC ชัยภูมิ300 บาท FC เพชรบูรณ์500 บาท รวมจำนวนเงิน 1,600 บาท ถึงมือแม่วาดแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะถ้า FC มอบอีกรอบสองรอบสามนนทิยาก็จะนำมาส่งให้แม่วาดคือเก่านะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะแล้วก๊อกแรกก๊อกสองก๊อกสามเฮาก็นำมามอบคือเก่านะคะ รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะก็ มีบ่หลายท่านหลายคนขอบคุณ FC นะ
ขอบคุณค่ะงวดสิมาขอให้ถืออีกเด้อ
งวดสิมางวดนี้ขอให้ถืออีกฝันหรอบ่แม่วาดนั่งยิ้มอยู่นี่ฝันไปฝันว่าจังใด
ฝันแล้ว ฝัน
ฝันว่าจัง
แล้วแต่ว่าทันได้ให้เลข
บ่ทันได้ให้หมายถึงว่าบ่ทันมั่นใจบ่แม่
บ่แม่นมั่นใจอยู่แต่ว่าเฮา บ่ทันให้เฮาบ่ทันได้คัดกรองนะ
อ๋อสิกองก่อนฝันว่าจังใด บ่ทันเว้าเลขเว้าความฝันก็ได้ฝันว่าจังใด
บ่ฝันเอาความฝันว่าอันเขาเต็มหน้าอยู่
ข้าวเหลืองหรือข้าวหยัง
เขาเหลืองแล้วสิพ่อเกี่ยว
ข้าวไก่พ่อเจียวเต็มหน้า
เกี่ยวแล้วแล้วบัดนี้เอาเครื่องหนึงคือบ่เกี่ยว เกี่ยวเครื่องหนึง เครื่องหนึงคือบ่เกี่ยวเลยว่ะ
เอาคือฝันดีแท้
ฝันดีว่ะ ขายให้ข่อยบ่ ขายแม่เครื่องโลจ้ะ
ข้าวเต็มหน้าเลย
เอาเต็มหน้าเลยเหลือง
ข้าวเหลือง ได้เกี่ยวไป
ไปเกี่ยวเครื่องหนึงบัดนี้เอาเครื่องหนึงคือบ่เกี่ยวเป็นต้นเป็นต้นเนาะ
ฝันดีฮะ
เลขงวดนี้มันมีเก่า ใบตัวเดียว
ฮะ บอกมาตัวเดียวก่อนมีเก้าเก้าแน่นอน
เก้ามาแน่นอน
เก้าบนหรือเก้าล่าง
เก้ามาแน่นอนเลขงูสอบออกลางเลย
อันนี้เขายังเอิ้นม่วงอย่างนี้
สอบบอกล่าง
สอบออกลาง
เขามองอย่าง
ม่วงแก้วม่วงไงค่ะ โลละ40 บาทจ้า
ปลา
ย่ายไปซื้อแต่45
989บัดบ่เอา
ยังงวดก่อนกับเก่า
ไก่หยังคือมาค้ำมาคุ้นแท้
งวดก่อนกับปันเก่าหาแล้วก็ถือ
อย่าให้เพิ่นมาลักไปต้มเด้อไก่ตัวนี้ฟันอันห้อง
เอามือวันที่15นั่นถือเลขอะไรกันพอยังเสี่ยงต้มหนัง ถือตัวใดมึงบอกเลขตัวใดสั่น8954วะ
ไก่แหม มันเป็นไก่บ้านเฮาคือไก่พันธุ์
ไก่ปลามันเลี้ยงไว้นะ
ไก่ป่า
สามตัว แม่นเพิ่นสิขัน8954มัน89มันบ่ซื้อ
เอาไก่หยังคือมาค้ำมาคุ้นแท้
มันเพิ่นไปจุดธูปได้เลขได้ฝันว่าเขาเต็มหน้า
อ๋อเป็นเลขธูป
เต็มหน้า เลข
เราเลยฝันว่าเขาเต็มหน้า
แม่นเขาเต็มหน้า
โอ้ฝันดีฝัน
เอาศูนย์ใส่สั่นมันมีตัวเดียว บ่ได้ใหม่เบิดใหม่เบิดลงมามีศูนย์
เอางวดใดนี่
วันนี้เรามันขึ้นนี่ไหม
เอาสรุปว่าเว้าไปเว้ามาบอกสองตัวแล้วตินี่
เอาไปมาบอกสองตัว แต่ว่าเลขอันนี้ได้แล้วมันสองมีเลขสองคู่ อันแต่ว่าได้เลขตัวนี้ล่ะฝันว่าเขาเต็มหน้าเลย
ได้ตัวใดได้ตัวนี้
0440
<laughs> พี่น้องเอ้ยต้องใจเย็นๆเด้อค่ะเว้าก็แม่ว่าที่แรกว่าสิให้ตัวเดียวเว้าไปเว้ามาหลุดปากให้สองตัวเลย0440ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
เพราะว่าอันนั้นสิบ่อันนี้นะ
<laughs> เพิ่นเห็นหน้านนทิยามันอดบ่ได้แม่ว่าเป็นคน โกหกไม่ได้นะคะจ้องตาจักหน่อยเศร้าตัวเลยปล่อยออกมามันเลยความลับนี่ห้ามตัว อันอีหยังก็ ถือศีลหาห้ามโกหก <laughs> เพิ่นก็ใจอ่อนให้คือเก่าล่ะพี่น้องให้แล้ว0440แม่นบ่
เก่าใส่ เอาเก่าเอาเก่า
เอาเก้าใส่อีกอ๋อ เอาเก้าใส่ค่าเลข3ตัวนี่904บ่
สิแม่นจ้ะ
904 940บ่
แต่ว่ามันเขามันก็เป็นเก่า
อ๋อ
ว่าในกองไปกองเลขก่อน
เอาสรุปว่าบ้านกองนี่ให้
สิไปกองเลขก่อนนะ
หนูขึ้นหน้าจอนี่ถือบ่นี่904 940นี่
กันขึ้นก็ขึ้นรถ
นะคะอ๋อต้องรออีกว่าขั้นกอง
ว่า รออีกสักพักหนึ่งจัง
รอก่อนนะคะ
รอเลขอาจารย์มามันตรงกัน
รอให้อาจารย์ให้พระมาแล้วมาประกอบกันหลายๆอย่างจังสิกล้าเว้าได้เต็มปากแม่นบ่
แม่
ตอนนี้เว้าได้แค่ 50%
คือจังเงินบ่หางมันน่ะ 7997น่ะ
ใจเย็นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะขอบคุณหลายๆที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะแล้วนุ่นที่ย่าจะ ประกาศผ่านคลิปอีกรอบนึงนะคะประกาศผ่านคลิปนี้นะคะ FC ที่โอนเงินมา 1,000 บาทนะคะ ให้โทรแจ้งเด้อค่ะ 71934 และอีกท่านหนึ่งโทรมา500โอนมา500 บาทนะคะ เขาบัญชีกับเขาบัญชีกรุงไทยนะคะ ธนาคารกรุงไทยนี่มันบ่สามารถเช็คได้นะคะ ว่าคนที่โอนมาชื่อว่าจังใดนะคะ เพิ่นจะแจ้งแต่จำนวนเงิน เพิ่นบ่แจ้งว่าชื่อว่าจังใดโอนเงินมานะคะ อาจารย์ใดนะคะ เพราะว่าหลายอาจารย์ที่เอาเลขมาลงกับเขาหลายอาจารย์หลายคนนะคะ นนทิยาจะได้นำส่งถือคนนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุเลขของแม่วาดนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาดเข้า79ล่าง งวดนี้ให้มาแล้ว สองตัวหางเดียวงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67นะครับ เพิ่นก็ให้มา มีเก้า ว่าเลขงวดนี้มีเก้านะครับ สองตัวก็เป็น ให้มา04 40สามตัวเอาเก้าใส่904 940นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ